ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วิ่งรูด แปด กับ หก ฟัน แปด เจาะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก หกหนึ่ง หกสี่ และ สี่หนึ่ง ชุดสี่ตัว สี่ หนึ่ง แปด หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ